สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านนะผม Face Kung มิสเตอร์เฟนะวันนี้อยู่เกมมาอีกครั้งวันนี้จะมาประกาศผลนะฮะ เออ ใครที่มาอยากเข้าแก๊งผมแล้วก็ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะพิมพ์ว่าอยากเข้าแก๊งจังนะครับ เออถ้า แก๊งผมมันยังยังไม่มีสักคนหนึ่งนะฮะถ้าใครมาสนใจเข้าแก๊งผมก็ มาสามารถเข้าแก๊งผมได้เลยนะครับ เอ่อแก๊งผมกับกลางๆนะครับมันต้องการ คนที่ PVP เก่งแล้วก็คนที่ปรุงยาเก่งแล้วก็คน คน ยิงธนูแม่นนะคนที่แล้วก็คนที่ชักเก่งด้วยผมเป็นคนยิงธนูแม่นที่สุดแล้ว ดู ซอมบี้ <laughs> ถ้า ถ้าใคร แล้วก็นี่ฮะถ้าใครอยากให้ผม แก๊งผมต้องการแค่ยี่สิบคนก็พอแล้วครับใครใครก็มาก็ได้เข้าแก๊งผมนะ อืมถ้าใครไม่อยากก็ตามใจนะครับ ก็สำหรับก็คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังกำลังใจทำคลิปต่อไปหรือรีวิว channel ต่อไปหรือ แล้วก็ รีวิวเซิร์ฟต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ